สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ ตอนนี้ก็ได้มีการทั้งรี RP แล้วก็รีซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ RP A7 นะคะ1ซีซั่นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เดือนนะคะ ระยะเวลาของ RP ก็เช่นกันนะ จะสิ้นสุดนะคะ ในวันที่ 16 เดือน 7 นะคะ เวลา 7 โมงเช้า ในส่วนของ RP นั้นนะคะ ก็จะมีของรางวัลตั้งแต่เลเวล 1 ถึง 100 ทั้งแบบฟรีนะคะ แล้วก็แบบเติม และใครที่ต้องการปลดล็อก RP นะคะ เขาก็มีให้เราได้เลือกซื้ออยู่ 2 อย่างเนาะ อย่างแรกนะคะ Elite Pass ก็เหมาะสำหรับสายงบจำกัดนะคะ ใครที่ต้องการประหยัดมากๆ ฟังทางนี้นะ ให้กดซื้อนะคะ แบบปลดล็อกเลเวล 1 ถึง 50 ก่อนนะคะ จะเสียอยู่ที่ 360 UC เมื่อเรากดใช้จ่ายในส่วนนี้ไปแล้วนะคะ ให้ไปกดรับนะคะ ในหน้าของโบนัสการซื้อนะคะ เขาจะมีคูปองส่วนลด RP 60 UC ให้เมื่อเราใช้จ่ายนะคะ 360 UC กดรับไปเลยนะ และในตอนนี้เราก็จะมีคูปองส่วนลด 60 UC อยู่ในมือแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำภารกิจ RP นะคะ ให้ไปจนถึงเลเวล 50 เมื่อถึงเลเวล 50 แล้วเราจะได้รับ UC คืนมา 360 UC เราก็นำส่วนนี้เนี่ยไปปลดล็อกต่อนะคะ ในเลเวล 51 ถึง 100 นะ เราก็จะได้รับส่วนลดอีก 60 UC ดังนั้นนะคะ เราจะเสียนะคะ UC ในการปลดล็อก RP เพียงแค่ 300 UC เท่านั้น เห็นไหม ประหยัดมาก แต่มันก็จะได้ช้านิดนึงเนาะ เพราะเราต้องทยอยไปเก็บภารกิจด้วยในการอัพเลเวลนะคะ หรือใครมีงบขึ้นมาหน่อยก็ให้กดซื้อทีเดียวไปเลยนะคะ 720 UC เราก็จะได้รับ UC คืนมาเหมือนกัน 720 UC Elite Pass นะคะ จำไว้เลยว่านะ เราจะได้รับ RP แค่ 1 เลเวลเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่อันที่ 2 นะคะ Elite Pass Plus นะ ก็จะเป็นแพ็คพิเศษนะคะ ซึ่งเมื่อซื้อแล้วก็จะได้รับในส่วนของกรอบรูปท่าเต้นฉลองกินไก่ซามูไรนะคะ แล้วก็รูปปั้นตกแต่งบ้านนะ นอกเหนือจากนั้นเมื่อปลดล็อกแล้วนะคะ ก็จะได้ RP 24 Level แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกนะคะ คะแนน RP 360 ก็ได้ประมาณ 3 เลเวลกับอีก 60 คะแนนนะคะ แพ็คนี้นะคะจะมีราคาอยู่ที่ 1,920 UC ของวิคีเนี่ยกดซื้อล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ก็เลยปลดล็อกได้เลย นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ สามารถเลือกท่านะ ท่าไหนก็ได้นะ แต่ถ้ามีครบหมดแล้วนะ ก็เลือกเป็นคูปองคลาสสิก 2 ใบนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสิทธิพิเศษอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะ เฉพาะของแพ็ค Elite Plus Plus เท่านั้นนะคะ อันนี้ ในส่วนของการ์ดซีซั่นนะ อย่าลืมกดใช้กันด้วยนะของ A7 100 คะแนน RP นะคะ เท่ากับ 1 Level RP นะ โอ้ RP พุ่งไป 32 เลยนะคะ แล้วก็นะคะ อย่าลืมไปทำภารกิจโบนัส RP กันด้วยนะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็คะแนนในส่วนนี้เนี่ย เป็นคะแนนฟรีนะคะ สามารถเอาไปเพิ่ม Level RP ได้ ใครอยากจะ RP 100 ไวๆนะคะ ก็แนะนำให้มาซื้อในส่วนของแพ็กกิจกรรม RP นะคะ 1 กล่องนะคะ จะมีคะแนน RP อยู่ที่ 10 เลเวลนะคะ ราคา 1,000 UC ในส่วนนี้เราจะได้รับคืนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ต่อเมื่อไปทำภารกิจ RP เพื่อนำคะแนนของ RP มาแลก UC นั่นเอง ก็คือยืมก่อนแล้วเดี๋ยวคืนทีหลังนะคะ <laughs> ประมาณนี้ อยากซื้อกี่กล่องก็ได้นะคะ ก็คือ 1 กล่องต่อ 10 RP นั่นเองนะ ของที่กดซื้อไป 7 กล่องด้วยกันนะคะ 7,000 UC ก็ได้รับมา 70 เลเวล พุ่งไปที่ RP 100 นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อปลดล็อก RP เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปเข้าร่วมทีม RP หรือว่าสร้างทีมก็ได้นะ จำกัดคนนะคะ 20 คนด้วยกันเพื่อรับของรางวัลตามนี้เลย กดรับของรางวัล RP นะคะ จะมี skin หุ่นยนต์นะคะ skin เครื่องบินเนาะ skin หมวก skin ปืนนะคะ ชุดแรแดงมี 2 ชุดนะคะ ตอนเลเวล 40 skin ปืนไบสันนะคะ ใครอยากอัปเกรดไปอัพนะคะ มี kill feed นะ max อยู่ที่เลเวล 3มีปักกี้ด้วย M24 และสุดท้ายเลเวล 100 นะคะ ชุด RP แรแดงที่สามารถอัปเกรดเปลี่ยนสีได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าภารกิจ RP นะคะ ร้านค้า RP รอบนี้ก็วนของเก่านะ ใครอยากได้ก็สามารถนำ RP คะแนน RP หรือว่าสุ่มแบบเสีย UC ก็ได้นะคะ ของรางวัลอื่นๆในร้านค้านะคะ ก็จะปลดล็อกตามเลเวล RP นะ ก็จะมีระเบิดไฟที่มี kill feed นะคะ รูปปั้นรวมไปถึงท่าก็สามารถมาซื้อได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ซื้อแพ็คพิเศษนะ ของซีซั่นที่แล้วก็ยังไม่เอาออกนะคะ ชุด RP 40 นะคะ แยกชุดกับผมนะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็ RP 100 สามารถใส่วิกผม วิกไหนก็ได้นะคะ แต่ดูละใส่อันไหนก็ไม่เข้า <laughs> จริงๆอะชุดผู้หญิงน่าจะ RP 100 แต่เดี๋ยวก็จะแบบ ทำไมชุด RP 100 เป็นของผู้หญิงอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันตัวเล็กนะ สามารถเอาไปใส่เล่นได้นะคะ เล่นแบบพลิ้วๆ เลเวล 100 ก็โอเคอยู่นะคะ เรียบๆนะ รอบนี้ ก็อย่างว่าแหละ ใครชอบก็เปิด ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่า ในส่วนของการเปิดนั้น ถ้าเปิดธรรมดานะ แพ็คแบบ Elite Pass นะคะ ก็เหมือนว่า เปิดเฉยๆนะ ไม่ได้เสีย UC ถือว่าได้ของมาฟรีหลายชิ้นเลยนะคะ ก็แค่ต้องขยันทำภารกิจนิดนึงเนาะ การอัปเกรดชุดนะคะ ก็ใช้การ์ดนะคะในการปลดล็อกนะ สามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ จะเสียแค่เศษเหรียญเกลือไม่กี่เหรียญนะคะ แล้วคือถ้าเยอะมากนะคะ ส่วนถ้าฉลองกินไก่ที่ได้รับมาจะเป็นสีชมพูนะคะ ใครอยากอัพเป็นแดงนะ หรือว่าให้มีเอฟเฟกต์นะคะ ก็ เอาคาถานะคะ 5 ชิ้นด้วยกันทำการอัพนะคะ เมื่อได้คาถาครบ 5 ชิ้นแล้วนะคะ ก็ไปทำการอัปเกรดท่าได้เลยนะ ท่าก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะคะ และฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ให้เข้าไปกดรับคอลเลกชันนะคะ ของซีซั่นนะ เขาจะมีของรางวัลให้นะคะ ที่น่าสนใจเลยก็จะมี ตราเลเวลสมบัติที่เป็นสีทองนะคะ แล้วก็จะมี ฉากนะคะ ธีมสีม่วงแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ายังไม่ได้แหละ ซึ่งเลเวลนะคะ เขาก็จะอัพก็ต่อเมื่อเราเนี่ยสะสมนะคะ หรือว่าสุ่ม หรือว่าได้รับของ หรือว่าไอเทมต่างๆ ภายในซีซั่นนี้นั่นเอง สรุปส่งท้ายนะคะ ในการปลดล็อก RP นะ แบบ Elite Pass นะคะ แบบย่อยทีละ 50 เนี่ย เราจะต้องมีทุนการปลดล็อก 360 UC นะคะ แต่สุดท้ายมานะคะ เมื่อเราทำภารกิจจนครบ RP 100 เราจะได้รับ UC ทั้งหมดเลย 360 UC แถมยังได้เพิ่มมาอีก 60 UC นะคะ จากคูปองส่วนลดที่เราเอาไป หักลบนะคะกับการซื้อใน 51-100 นั่นเองนะ ส่วน Elite Plus Plus นะคะสำหรับสายที่แบบว่าขี้เกียจนะอยาก 100 ไวๆอะไรเงี้ย อย่างที่อยู่ที่ได้ทำไปนะก็ซื้อแพ็ค 1,920 UC บวกกับแพ็คกิจกรรม RP อีก 7,000 UC นะคะ ก็จะเสีย UC นะอยู่ที่ 8,920 UC แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะได้รับ UC คืนมา 720 บวกอีก 7,000 นะคะ ก็ 7,720 UC นั่นเอง ก็คือแพ็ค Elite Plus Plus นะคะ จะเสียอยู่ที่ 1,200 UC นะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ มีข้อสงสัย คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ